เปลี่ยนแล้ว
ยัง ก้าวเข้ามาตรงๆไม่ต้องหลบ เยี่ยม มือหน่อย
ครับสนาม ยี่สิบเก้า นะครับ ขอเวลาให้เทศบาลเมืองกาญจนบุรีนะครับ อีกสักประมาณสักห้านาทีนะครับ จะลงสนามเพราะว่านักกีฬาเพิ่งจบมาครับ ต้องลงสนามนะครับ
สกอร์เท่าไหร่เพิ่งเริ่มครับ
เทศบาลเมืองศรีราชาสนาม สิบสี่ พบกับองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนานะครับ
เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่ม
และ เทศบาลเมืองกาญจนบุรีนะครับ สนาม ยี่สิบเก้า พบกับเทศบาลตำบลสันมะค่านะครับ ให้เวลาทั้งสองทีม
เขาก็ไม่ได้เล่นนะเขาก็เสียใจเหมือนกันนะ เออไม่เป็นไรเขาก็นี่เหมือนกัน ก้าวฝั่งเนี้ย เออ หลบๆนะอย่าไปให้แต้มเขานะ
ไล่บน
ครูเอาไงใครได้
ต้องเข้าก่อนหนึ่งลูก
เราไหม
ให้แต้มเดียว
ไม่แน่ใจให้บอกกรรมการ มาเข้าร่วมก่อนเก้า มันมันเหมือนฝั่งนู้นเลยที่ไปทำแบบเนี้ยครูบอกว่าฝั่งนี้จะย้อยมา
มันปิ้นนิดนึง
มันปิ้นมัน ต่ำกว่านี้ก็ได้ต้องดูด้วย ไป ครูเข้ามาก่อน เข้ามาก่อน
เอามาลูกนี้ค่อยตี
เดี๋ยวค่อยตีเดี๋ยวครูให้ตี ใจเย็น
คนละลูก
อืม ต้องเข้าก่อน
มีสองใบแล้ว
ตีรับไหม ธรรมชาติมาเลย ไม่ต้องเก่ง เหมือนที่เราซ้อมแหละ ง่ายๆตีโยคะ
เขาได้สองเซต
ภูมิ มันต้องลอยไม่ใช่เหรอ ดี ดีแล้ว โอเค เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องบัง ยืนเอา ยืนดูเกมเอา ไม่ต้องนั่ง เดี๋ยวมัน ถ้านั่งเราจะขี้เกียจ รอบไหน รอบ รอบสองครับ รอบสอง ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ลายไม่ตรง ลายเอาลายให้ตรงก้าวประคอง สบาย เล่นสบาย ภูก็ตีสบายสบายง่ายๆ เหมือนซ้อมดิภู ไม่ต้องกดดัน มันโดนเองอ่ะ ใส่เลย ใส่ปั้งปั้งเลย ไม่ต้องเกรงใจ ไม่เกรง ไม่ต้องเกรงใจคู่ต่อสู้
เมื่อกี้มันหลุดมือ
ใส่ใส่ไปเลย
ปล่อยแล้วมัน
เนี่ยเขามีที่มาร์คลูกตลอดเลยนะ เขาละเอียดอยู่นะ เราทำอะไร เก็บ สวยมาก
เดียว
สบายภูสบาย ถ้าเรา ถ้าเราทำใจสบายมัน มันตีเหมือนซ้อมเลย ไม่ต้องกดดัน ตอนนี้เรานำอยู่ไม่ต้องกดดัน ลูกเราได้เปรียบ ไม่ต้องกดดัน ค่อยๆไป เจอกับอะไรเราเต็มรุ่น เราจำไว้ว่าเราเต็มรุ่น เราจำไว้ว่าเราเต็มรุ่น เนาะเก้า อืมตีรับสองก็ ครูตีรับสองไปเลยแก่นมาหาเราแล้ว
ตีให้โดนเลย
แล้วเออมาร์กแก่นด้วย ธรรมชาติภูมีแก่นเป็นจุด control อยู่ เป้าใหญ่อยู่
เอี้ยวตัว
ไม่ต้องเอี้ยวเอาใหม่ไม่ต้องเอี้ยวตัว
ไม่รู้ถ้ามันรู้ตรงนี้จะเข้าไง
เออ นี่แค่นี้เอง ภูภูบัง
โอเค คุยแล้วเดี๋ยวน้ำไม่ไปไม่ไป
เอาเอาถังมาไว้ตรงนี้คู่หน่อย เดินไปดูสองสองไหม สองไหม ลูกไหนลูกคู่เหรอ ชัดเจนไหมก้าว
โอ้ยลึกเลย
เก้าเก้ามันจะลากแก่นไปหาเขา ไปดูสามไหมสี่ไหม เช็คให้หมดเลย เช็คให้หมดเลย น่าจะได้สามมั้ง เป็นหกศูนย์แล้วถ้าได้สามเป็นหกศูนย์แล้ว เก้าเหมือนเดิมได้เปรียบเก้า โอเคครับใช่ใช่ครับมาดีครับ สวย เยี่ยม เก้าเท่าไหร่ เท่าไหร่ตอนเนี้ย ฮะ เมื่อกี้เราได้กี่แต้ม
ได้สาม
หกเลยถ้างั้นก็หกไม่ใช่เหรอ เท่าไหร่ ตอนนี้น่าจะมาดีครับ ไม่กดดันครับแต่ไม่ประมาทไม่กดดันแต่ไม่ประมาท สบายสบาย ไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปถามอยู่ในเกมก่อนนะ ไม่ต้องไม่ต้อง เอาไปวงลูกบอลหน่อยในเส้นอะวงวงข้ามเส้นหน่อยวงเงี้ย วงไว้เดี๋ยวก็เผื่อเขาตีออกเดี๋ยวเราจะได้ เอาให้ห่างเก้าเหมือนเดิม
ทำเท่าไหร่อะ ห้าศูนย์ก็หก
เก้าเอาแค่ลายอะเอาแค่ลาย
หกศูนย์
อืม กรรมการมาวัดครับเรานำอยู่ครับ น่าจะนำอยู่หกศูนย์
เราได้ นี่เขาได้
เขาได้ เก้าได้เปรียบหน่อยเก้า
อืมจะไปยัว
สวย
ต้องมีสมัยเป็นใบปังปัง
หน้าโล่งภูหน้าโล่ง
อะไร
ภูคุมลูกให้ได้ดิ
ไปหาก็ได้ ไม่ต้องหรอก มันอะไรไงพี่มีแต่ฮาร์ปอย่างเดียว
รู้ว่าสนามแข่งต้องตกคุมลูกให้ได้ ต้องย้อยกว่านี้หน่อยพุ่งไปพุ่งไป
ไปเยอะพี่แต่ผมว่า เวลายืนแล้วก็ค่อยย่อ
พุ่งแหลม
เป็นมือเยอะแล้วนะคน
เยี่ยม
น้องคนเยอะ
มาทีมสามคน เฮ้ย
อืมติดเลย ดูน้องเป็ดดูน้องถังแก๊สตีอะ น้องข้าวเป็ด ข้าวเป็ดตีอะ
ปัง
โอ้ หมาอย่างนี้ไม่ต้องรอเลยอะ
ลูก ครูมันมันต้องลอยกว่านี้ดิลูกปกติลูกเราต้องลอยกว่านี้ครูให้เป็น ครูให้เป็นธรรมชาติแล้วเนี่ย ลอยมาใส่เนี่ยถ้าจะตกหน้าต้องตกใกล้กว่านี้หน่อยแก่นมันเป็นจุดใหญ่อยู่เท่าไหร่แล้ว
หนึ่งห้า
เอาเมื่อกี้ไม่ได้สามเหรอ
ได้สามเราตอนแรกเราได้สองอยู่แล้ว อืม
ตอนแรกได้สองกูนึกว่าได้หนึ่ง มันมีมันมีเราได้กี่แต้มบ้างวะได้
สองกับสาม
แค่นี้ใช่ไหมเก้าถอยมาน้อง ถอยมาริมเส้น ห้าหนึ่งครับแต่ประมาทไม่ได้ครับลอง ครู ตีลอยหน่อยนะครูนะ ใจด้วยครู ลองมาให้กำลังใจด้วย เอาได้ก้าวเขาได้หน้าตรง เออลูกใกล้นั่งเอาง่ายๆ สวย เยี่ยม แปะกันหน่อยแปะกันหน่อย เยี่ยมก้าว น้ำเย็นปลาตาย ก้าวเอาใหม่ก้าวไม่ไร เอาใหม่ อ่าไป ไปก็ได้ไรเอาคุมน้ำหนัก
ไม่ไหว
สวยมาก การลูกคู่ด้วย ครูมั่นใจมือตีเหมือนเหมือนเหมือนเขาหน่อยดิเขาเดินมาซับซับเลยเราอะไรเดินไป เขาตึงเราก็ต้องตึงด้วยดิ ฮะ ครูเขาตึงเราต้องตึงด้วยไม่ใช่แบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตึงด้วยกัน อืม เจอกับพี่โอม การยืนระยะเขาเขาเก่งก็จริงแต่บางทีการยืนระยะ
ทำทำคุ้มอะ
ตึงมาเราต้องตึงกลับนะ
ตอนตัวผมเล่นผมไม่ได้คิดว่าผมไม่ได้คิดซีเรียสเลยผมคิดว่าเหมือนตอนผมแข่งของพี่แล้วปล่อยสบายอะ
อืมดีแล้ว ใช่ ทำถูกทำถูก
ตอนตอนนั้นปล่อยพี่เนมก็ปล่อยมั่นใจปล่อยมั่นใจทุกคนเลย
ทำถูกทำถูก ไปเข้าแต้มฝั่ง ฝั่งซ้าย ง่ายๆลูกใกล้ก็นั่งเอา เก็บหนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งควรจะเปลี่ยนตัวเล่น แต่ก็ต้องให้กำลังใจมันด้วยมาด้วยกันมันไม่ได้เล่น อย่าไปโทษมันอย่าไปว่ามันกลับไปเราให้กำลังใจมันเลย ตบมือ เนาะอย่าไปว่ามันเราต้องให้กำลังใจมันเพราะมันไม่ได้เล่นส่วนเกมเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหกดดัน
ก็
เกือบจะอยู่ไม่เป็นครับ
เออ
สวยสวยวางไปแม่เอาวางไปแม่เอา
กะล่อกลุ่มอย่างเดียวอะ
แม่เอาในกลุ่มอ่ะลูกดำจะแม่เอาน้ำหนักแม่
เขาหมดเกมอะ
อย่าน้ำหนักชนนะ
ว่ายสวยๆเลยนะ
หัวหนักไปไหนวะ แม่นแค่ไหนก็ต้องมีพลาดบ้าง ลงสนาม ไม่แต่เสือ
ผู้ผู้ ใจเย็นดึงจังหวะหน่อยไม่ต้องรีบดึงจังหวะเอาตัวเองหน่อย ยิ่งบอกยิ่งเข้าไปนะ ไปทำไม ต้องตกให้ถึงไง
มันต้องกะเผื่อไว้ แปดแล้วมั้ง
น่าจะเป็นแปดได้สามมั้ง เยี่ยม แปดหนึ่งครับแปดหนึ่งครับพออีกสามคะแนน ดีเก้า ทางเข้ารอบอยู่ครับ อยู่ข้างสนาม ก้าวลุกพุ่งไปหน่อยนะ พุ่งพุ่งไปหน่อยนะ เดินไปก็บอกมาเดินไปใกล้ก็ได้ไม่เป็นไร ก้าวก้าว พุ่งไปหน่อยพุ่งไปหน่อย ตกหน้าก็ยังดี
จำได้
ไปมาใหม่ไม่เป็นไร บอกเบาลงเบาลงก้าวเบาลง
ครับขออภัยนักกีฬาทำการแข่งขันครับ
ไม่ค่อยเปิดอะ
ในสนามแข่งขันที่แปดนะครับสนามแปดจะเป็นการแข่งขันในรุ่นสิบแปดปีหญิงเพื่อตัดเข้ารอบ รองชนะเลิศ รอบ รอบที่สามนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายและเป็นที่หนึ่งของสายระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น พบกับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับสนามแปด
แรงไปแรงเยอะเลยครับลูกเดียว ครูคุมน้ำหนักให้ดีหน่อยนะ เยี่ยม แค่สี่สี่หนึ่ง กระสุนแลกกันเยอะครับตกใกล้เกิน
ยืนไว้ตรงนั้นแหละ
ใช่ครับ
เออ ถอยมาอีกดิมังกร ถอยมาลูกถอยมาอีกนิดนึง ให้ลูกมาอยู่ตรงนั้นนะบัส สวยงามบัสสวยงาม ตีเลยก่อน
สวัสดีคนดูทั้ง เจ็ดร้อยกว่าคนดูนะครับ
ไม่คล้ายนะมึง
ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นักกีฬาหน่อยครับ จะได้มีคนมาเชียร์ให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ
ถูกไหม เราสอง
ตอนนี้ก็เจอกับกทมครับ รอบแรกของรอบเกมแรกของรอบสองครับ สกอร์ตอนนี้ แปดหนึ่ง ครับ เรานำกทมอยู่ แปดหนึ่ง ครับ เรานำอยู่ แปดต่อหนึ่ง นะครับ ครูต้องพาแก่น อ่า ใช่ครับ ถ้าพาแก่นมาเนี่ยโอ้โห เทพเลยครับ เสื้อน้ำเงินนั่งไหลเอาใช่ครับ ถ้าระยะใกล้เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะให้เปลี่ยนใหม่ครับ นั่งไหลเอาถูกแล้วครับ เมื่อกี้ยืนก็เลยไปหมดเลย ยืนมันเลยไปหมดเลย มา มา มาข้างลูกเขาฝั่งนี้นะ เอาน้ำหนักเข้านะ
เอาข้างเขาฝั่งขวา
ใช่ ข้างเขาฝั่งขวามา ให้ตรงแก่น เอาน้ำหนักเข้าไม่ต้อง ไม่ต้องเผื่ออะไร เผื่อมันลากแก่น แต่เอาน้ำหนักเข้า ถ้ามันลากแก่นมายิ่งดี ไป ลายตรงๆ ใคร เรานำครับ ท่านรอง เรานำแปดหนึ่งครับ เรานำกทมแปดต่อหนึ่งคะแนน
เช้าเล่นเปลี่ยน รอบนี้ไอ้นี่เล่นได้ รอบนั้นไอ้ตัวนั้นเล่นได้ รอบนี้ไอ้ตัวนี้เล่นได้ โอ้โห
เข้าใหม่ เข้าใหม่ ลูกปั่นไม่ตรงภู กีฬาจะนำสิบศูนย์ก็ประมาทไม่ได้ครับ นี่อย่างนี้
เยี่ยมมาก
เอาเยอะ
ก่อนมึงก็มานั่นแหละก่อน เนี่ยบาสมายืนก่อน ไม่ต้องเร่ง ดีแล้ว ยังไม่หมด
เขาน่าจะได้เยอะอยู่ครับ
ยืนไว้ยืนไว้ทางนั้นแหละ เอาทางนั้นแหละ หวาน ดีแล้วดีแล้วลูกดีแล้วดีแล้ว
สามแต้ม
สามสาม
สามแต้ม
มีติดลูกข้างอะไรไหมผู้ ลูกไหนได้ออกก่อนดิ แล้วดำดำข้างบนล่ะดำข้างเฉียงล่ะ ถาม
ครับขออภัยนักกีฬาทางการแข่งขันครับในสนามแข่งขันที่สามสิบนะครับสนามสามสิบจะเป็นการแข่งขันในรุ่นสิบสองปีหญิงเพื่อตัดเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายและเป็นที่ หนึ่งของสายนะครับระหว่างเทศบาลตำบลปลายบางพบกับเทศบาล
ครูมานี่ก่อน
นครลำปางครับสนามสามสิบ
ดูดูเขาดูตัวอย่างเขาวางเข้านะเขาไหลเข้าตรงๆเองมือลูกปั่นตรงๆให้มันไหลเรามาฝั่งนี้มันยังปิวไปอีก ดูตัวอย่างน้องเขาเลยเขาเข้ายังไง
ก็ขึ้นมาเลย
แปดต่อสี่ครับ
เดี๋ยว บอสง่วงนอนนะ บอสขึ้นไปนอนบนห้อง
สนามแข่งขันที่สิบเจ็ดนะครับสนามสิบเจ็ดจะเป็นการแข่งขันในรุ่นสิบสี่ปีหญิงเพื่อตัดเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายและเป็นที่หนึ่งของสายระหว่างเทศบาลนครนนทบุรีพบกับองค์การมหาส่วนจังหวัดพัทลุง
เก้า นั่งวางคุมน้ำหนักเอา
ไม่ได้จะหลอกอีกไหมเนี่ย
อ่ะอันนี้อันนี้ไม่เปรี้ยว
ไม่เชื่อ เรื่องทำไมไม่กิน
สวย เปลี่ยนครับกอดกันเลย เออแบบนี้ เยี่ยมเยี่ยม ไงบ้างหนูเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ
โอเค ระยะเขามันเป็นระยะตี ไม่เป็นไรก้าวใจเย็น
เข้าใหม่ได้
แต่มันร้อนด้วยนะ
เออ ดี เปลี่ยนแล้ว
มันใช้อะไรวะแข็งไงวะมันเสียบไปที่คอเสื้อ
ห่างเยอะเข้าเข้าไปใหม่ นึกว่าชิวๆปกติไม่ชิวครับเขาตีออกอย่างเดียวครับ สวย
เออ ขยันตี
ตีได้ตีไป มันต้องพลาดนะเนาะนี่เนาะ ขนาดระดับโลกเขายังพลาดเลย อีกสามคะแนนครับตีได้ตีไปวางเข้าใหม่เออ
ยี่สิบหนึ่ง
ตีได้ตีไปวางเข้าใหม่ครับ
บาสไม่ต้องเร่งไก่อยู่หน้าลูกไก่อยู่หน้า
ทีมเสื้อเงินเล่นดีแต่ต้องนั่งวางโอเคครับขอบคุณมากครับ ที่แนะนำครับภูเข้าเกมภู ภู
สนามแข่งขันที่ยี่สิบห้า
ภูนั่งภู
นะครับ จะเป็นการแข่งขันในรุ่น สิบสอง ปีชาย เพื่อตัดเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายและเป็นที่หนึ่งของสาย
ภู
จะเป็นการแข่งขันระหว่างเทศบาลนครนนทบุรีพบกับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับสนาม ยี่สิบห้า
นั่งนั่งเข้าเอานะ นั่งเข้าเอาไปตรงๆลูกเราแหละ ไป อีกสองลูกครับขออีกสองลูกครับคุณพ่อ
น่าจะเจอ
ขออีกสองลูกครับจะชนะครับ
ไม่เอิร์ธจะร้อยเอ็ด
สวย สอง เยี่ยมเยี่ยม อีกลูกเดียว เดินไปดูก่อนเดินไปดูก่อน
โอ้กูง่วงนะเนี่ย เหลือรอบเดียว
ไม่ อย่าต่อขวาลงผู้ สุราได้เท่าไหร่
สนามแข่งขันที่ สิบเก้า นะครับ สนาม สิบเก้า จะเป็นการแข่งขันในรุ่น สิบสี่ปีชายหญิงนะครับ
เกมแล้ว โอเค
สิบสี่ปีหญิงสนามสิบเก้า
ขอบคุณโค้ชเขาด้วยขอบคุณโค้ชเขาด้วย
จะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย และเป็นที่หนึ่งของสายระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร
ชนะแล้วครับชนะแล้วครับ ชนะแล้วครับเดี๋ยว ไปตัดบนนะครับ
พบกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนะครับสนามสิบเก้า
เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ใหม่นะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ใหม่นะครับเดี๋ยวให้เด็กไปเข้าห้องน้ำก่อน